ครับเชิญท่านสรชาติครับ
เอาเรียนท่านที่เคารพครับกับผมสรชาติ สุวรรณพรหม หมายเลข158ก็เห็นด้วยกับกรรมาธิการนะครับที่เป็นข้อสังเกตที่เข้ามาแต่อยากจะขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า คณะกรรมาธิการในฐานะซึ่งได้รับมอบหน้าจาก สภาแห่งเนี้ยไปทำหน้าที่ในการร่างกฎหมายเนี่ยได้ถามไหมครับว่า180 วันที่ทาง สภาผู้แทนราษฎรหรือทางคณะกรรมการการฟอกเงิน เสนอมาเนี่ยมันเพียงพอไหมหรือไม่ก็มากเกินไปหรือเปล่า อาจจะเป็น120 วันหรือ90 วันอย่างนี้ฮะไม่ทราบว่าทางคณะกรรมาธิการซึ่งทำหน้าที่อยู่หลายวันเนี่ยได้มีโอกาสได้สอบถามกับเจ้าที่โดยตรงหรือไม่มากน้อยเพียงใดเพื่อที่จะมาเป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมกับพวกเราว่า180 วันเนี่ยที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันเพียงพอแล้วที่จะเป็นกฎหมาย เนื่องจากกฎหมายนี้เป็นกฎหมายเก่าซึ่งมีอยู่แล้วในปี58 59นะครับ วันนี้เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมบางส่วนเท่านั้นเองเพื่อให้การทำงานได้คล่องตัวยิ่งขึ้นจึงเป็นส่วนที่อยากจะสอบถามกรรมาธิการของเราว่าไปทำงานกันได้มีโอกาส มากน้อยขนาดไหนในการที่จะสอบถามโครงสร้างเรื่องกฎหมายขนาดนี้ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ